ไวรัสเมอร์สคร่าชีวิตชาวซาอุดีอาระเบีย สอง รายที่กรุงริยาดเมืองหลวงของประเทศ โดยผู้เสียชีวิตเป็นชาย สอง รายที่มีอายุ ห้าสิบห้า ปีและ เจ็ดสิบแปด ปี ซึ่งทั้งสองคนมีอาการป่วยอื่นๆแทรกซ้อนอยู่ สร้างความกังวลใจให้กับทางการซาอุดีอาระเบียเป็นอย่างมาก เนื่องจากในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้จะเป็นวันเริ่มต้นการประกอบพิธีฮัจญ์ที่นครเมกกะ ซึ่งจะมีผู้แสวงบุญชาวมุสลิมมากกว่า สอง ล้านคนที่เดินทางมาจากที่ต่างๆทั่วโลกมารวมกันเพื่อประกอบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นี้ ซึ่งอาจนำมาซึ่งการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสดังกล่าวได้ค่ะ ซึ่งจากการตรวจสอบของกระทรวงสาธารณสุขของซาอุดีอาระเบียพบว่าขณะนี้ยังไม่มีผู้แสวงบุญจากต่างประเทศคนใดที่ติดเชื้อไวรัสดังกล่าว แต่ทางการก็ได้สั่งการให้มีการเฝ้าระวังอย่างเต็มที่ พร้อมกับออกคำเตือนว่าผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีปัญหาสุขภาพ ควรหลีกเลี่ยงการเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์เพื่อหลีกเลี่ยงการติดเชื้อไวรัสไม่พึงประสงค์ ทางนี้นะคะ นับตั้งแต่มีการตรวจพบเชื้อไวรัสเมอร์สเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว ล่าสุดมีผู้ติดเชื้อแล้วทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเก้า คน โดยเชื้อไวรัสเมอร์สมีความคล้ายคลึงกับเชื้อไวรัสซาร์สเป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นโรคติดต่อในระบบทางเดินหายใจ ก่อตัวเหมือนโรคไข้หวัด แล้วลุกลามไปยังระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย แต่สิ่งที่ทำให้ไวรัสเมอร์สแตกต่างจากไวรัสซาร์ก็คือไวรัสเมอร์สจะก่อให้เกิดภาวะไตวาย โดยผู้เชี่ยวชาญหลายคนเชื่อว่ายังไม่มีวัคซีนชนิดไหนรักษาโรคนี้ให้หายขาดได้ค่ะ อย่างไรก็ตามทางการซาอุดีอาระเบียเชื่อว่าการประกอบพิธีฮัจญ์ในปีนี้จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แม้ว่าชาวมุสลิมทั้งหลายจะแสดงความกังวลในเรื่องนี้เป็นอย่างมากก็ตามค่ะ